สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นี่ผมได้รื้อ ฝากระโปรงหรือ ที่วางแบตเตอรี่ของเจ้ารถตัวเล็กคันนี้ออกไป เพราะว่าได้ไปยืนดูนี่ ดูตามซอกตามมุมต่างๆนี่เห็นสนิมเกาะเต็มเลยครับ ตามคานหน้าโครงยึดหม้อน้ำ ตามฝากระโปรง ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วก็ขัด เอาสีพ่นไปแล้วครับ เพราะว่าสนิมนี่เริ่มเกาะเขาหนาขึ้นหนาขึ้น เขาน่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากญี่ปุ่นมาประเทศไทยนะ <laughs> สนิมเลยเริ่มเกาะเริ่มกินเขา ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนที่ผมได้ถอดออกมา จะมีฝาตะแกรงข้าง ฝากระจังหน้า ที่วางแบตเตอรี่ แล้วก็ เวทถ่วงเหล็กถ่วงหน้าครับ ถอดออกมาขัด แล้วก็นี่เป็นฝากระโปรง ก็ได้ขัดตรงที่เป็นสนิมออกแล้วก็พ่นสี ทั้งข้างนอกข้างใน หมดเลยครับ แต่สีที่ผมทับลงไปนี่ ความเข้มสีนี่ก็จะไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสครับ ขอเพียงให้เอาสนิมออก ให้มัน เหลือน้อยที่สุดก็ยังดี ครับและส่วนตรงนี้นี่ผมก็จะถอดออกมา ถอดโครงตัวนี้ออกมาเพราะว่าสนิมอยู่ข้างในเพียบเลย แล้วก็จะมาขัดแถวนี้ ผมได้ซื้อ ที่ขัดมาขัดแล้วครับ แล้วก็จะทำสี พ่นทับเข้าไป ไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้พ่นสีรถ เจ้าตัวเล็กนี่เสร็จแล้วครับ ก็พ่นแถบขาวคาดขาวบนฝากระโปรง <laughs> เพิ่มอีกนิดหน่อยพอได้เก๋ๆแล้วก็ตามพักเท้าก็ได้พ่น สี ตาม แชสซี พ่นใหม่เลย นี่ครับ ขาหน้าก็พ่น ทับไปเลย ดูๆแล้วนี่ก็สีจะไม่เสมอกันนะครับ จะมีเข้มบ้างจางบ้าง กระดำกระด่างบ้างก็ตามสภาพ ขอเพียงให้ สนิมไม่เกาะก็ พอใจละ ไม่ต้องไปจ้างเขาทำให้เสียเงินมากมายก็ทำ อะไรที่พอทำเองได้ก็ทำครับ ประหยัดเอา ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อที่จะได้ทำอัปเดตคลิป ใหม่ๆอีกต่อไป ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ